คือกูดูกูไม่รู้เลยว่าใครชนะตอนเนี้ยเพราะมันยากอย่างที่กูบอกมันอุ้มนานแน่นอนอะ40ใบอะ1-1อะอ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อดีของซาเวทให้ซาเวทข้อดีเลยนะ fight แข็งบ้านเวล2แต่รถไม่มีจำนวนคนไม่ค่อยมีปืนเวล5น้อยแต่ดามิเฮดบ้านเวล1ปืนเวล5เยอะรถประมูลเยอะแต่ fight อ่อนกว่าอันนี้ผมพูดจริงนะ fight อ่อนกว่าซาเวทแน่นอน เราเดินไป เดินปวดๆเป็นลิงดูดิโดนว่าหายนะ เราเดินปวด ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
พี่ก๊อฟพี่
ครับไปครับ
ถ้าเราดั้งหักใช่ป่ะพี่
อะไรนะ
ถ้าสมมติเราดั้งหักอะ
ทำไม
แล้วเรากินเลยแล้วดั้งเดิมดั้งเป็นเหมือนเดิมไหม
กูจะรู้ไหมเนี่ยหน้ากูเหมือนหมอปะ หืมกูรู้ไหมฮึไอ้ที่ไม่ได้แหวนแล้ววะ
อะไรนะพี่
ไม่วิลลี่เมื่อกี้มันอยู่อย่างเงี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
หายแล้ว ตัวมันหายนะแต่รถมันอยู่อ่ะ
ไม่มันกลายเป็นลิงอยู่เมื่อกี้แหวนแล้วอะ
<laughs>
นี่มันไปไหนของมันอะ ไม่มีฐานลับไม่มีฐานลับ ตายห่อเปแล้วชุบจะหายไหมไม่แน่ใจพี่ยิงเขาให้ตายแล้วห่อเปเขาแบบชุบก็เดี๋ยวก็หายของไม่เหมือนพระเจ้าเลย แล้วที่ JK ประกาศไว้ว่าเรายังประกาศให้เขารู้ได้ถึง 100M อ่ะเออใช่มีอยู่เดี๋ยวพี่ประกาศไว้แล้วนี่เคยประกาศแล้วนี่ถ้าลงพอได้เขาให้ถึง 100M อ่ะ ไอ้ชีวิตดีไปไหนแล้ววะโอ้ยกูไม่รอนะ มันหายไปไหนของมันอีกแล้ววะ สมเพศจัด ซาเวทนำ เฮ้ยตอนนี้1-1ป่ะตอนนี้1-1ป่ะ
1-0ครับพี่
อ๋อ1-0เออใช่
อันนี้จูแล้ว
1-0 1-0 1-0เท่าเดิมไม่ขยับ
พี่ก๊อฟผมถามนิดนึงดิ
ว่า
มันมีคนในแก๊งที่ไม่มาเล่นนะครับพวกผมจะมาเอาออกอะเอาบัตรเขาออกอะ อย่างนี้ได้ปะ
ได้ดิระหว่างมีตอนนี้สามารถเปลี่ยนคนได้ตลอดเวลาแล้วถ้าเรามีเหรียญอะ
โอเคครับพี่
แต่คนนั้นต้องมาถอดบัตรออกไม่ใช่เหรอ
จะเอาในตู้ยา
ใช่ใช่
เฮ้ย
ในตู้
ใช่คือ
ในตู้ไม่ได้
ใช้
ผมจะตามเขามาให้ถอดบัตรอ่ะ
นะในตู้ไม่ได้นะ
ได้งั้นได้อยู่
ตู้สำหรับคนอุ้มนะไปซื้อเอาเองเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
โอเคครับพี่
โอ้ยคนมึงก็เยอะอยู่นี่
แดงสี่แดงมึงสี่จ้า
อะไรนะครับ
คนก็เยอะอยู่นี่เมื่อวานก็เยอะ
ผมตามพวกเก่าๆกลับมาแล้วเลยครับพี่
เฮ้ยเขายังดีที่เขามาช่วยกันนะ ก็อยู่ยาวไปเลยมึงก็บอกเขาอยู่ยาวไปเลย
พวก ไม่คือพวกเก่านี้ก็มาอยู่ยาวครับพี่
เอออยู่ยาวไปเลย
แต่ตอนเล่นอย่างนี้แบบ
จ้ากล่อง
มันเสียไม่ได้จริงพี่
เอากล่องปะ
เงินมันเสียไม่ได้จริงมันไม่ได้มันพี่ว่า คู่มึงอ่ะสูสีจัดเลยมันเดายากเว้ย คือกูดูกูไม่รู้เลยว่าใครชนะตอนเนี้ยเพราะมันยากอย่างที่กูบอกมันอุ้มนานแน่นอนอะ40ใบอะ1-1อะ
ผมมองว่ามันได้เป็นเดือนนะพี่
1-1อุ้มนานแน่นอน40ใบยังไงก็นาน เดี๋ยวเขามาบ้านมึงอีก
นะครับ
เดี๋ยวเขาก็มาบ้านมึง
ผมต้อง reset คนก่อนพี่
เข้าใจแล้วแต่มึงเล่นก็เล่นเถอะ แล้วที่วิลลี่ไปไหนมาเนี่ยโอ้ย
มันกลายเป็นลิงไปแล้วพี่
ถูกแล้วมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยหลุดหนึ่ง
ที่เขาผม
ให้ตำรวจเล่นไหมหลุดหนึ่ง
ในกระลาดเนี่ย
ใครไปขังโคเหรอ
ดึงมาเนี่ยไม่รู้
ไปหลุดอีกแล้วนะ
ไม่รู้พระเจ้าองค์ไหนโดนบันดาล
กระดาษไหน
อ่างเนี่ย
มันมีกรงที่ไหนอะ
เขามาขังไว้ในซอก
ซอกไหน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วน่าจะเสร็จหมดแล้วมั้งใครอยู่ในบ้านอ่ะ
โดนเรียบร้อยตายแล้ว น่าจะตายนะ
ไอ้กูขับ250โลตามตูดพวกแม่งยังไม่รู้เลยเป็นกู
คิดว่าใครชนะ เอาแบบ Diamond Head กับ Diamond Head อ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อดีของซาเวจให้ซาเวจข้อดีเลยนะ fight แข็ง
ไม่มีคันอื่นเลยอ่ะกูยังต้องเบิกรถโลเลยเหี้ย
fight แข็ง บ้านเวล2แต่รถไม่มีจำนวนคนไม่ค่อยมีปืนเวล5น้อย แต่ Diamond Head บ้านเวล1ปืนเวล5เยอะรถประมูลเยอะ แต่ fight อ่อนกว่า อันนี้ผมพูดจริงนะ fight อ่อนกว่าซาเวจแน่นอนแต่คิดว่าใครชนะ
เราอย่าไปกัดตามหมามันเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ซาเวจใช่ปะล่ะ แต่ทีเนี้ยผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งแต่ผมไม่ได้บอกน้องมาหรอกว่าทำไมเมื่อวานถึงไม่เลือกอุ้มเว้ยความหมายผมไม่เลือกอุ้มคือ เขา fight ไปในระยะหนึ่งอ่ะเป็นผมผมต้องสั่งอุ้มเลยนะเว้ยสั่งให้อุ้มเลยแล้วก็ไปเลยอ่ะเพราะ fight บนบ้านเราได้เปรียบอยู่แล้วตำรวจมาไงตำรวจต้องเคลียร์บ้านก่อนอยู่แล้วเว้ย แต่ไม่ได้ไฟแรงไงแต้มให้1-0ครับ1-0ตอนนี้1-0เฮ้ยแต่ซาเวจเขาเล่นมาเยอะจริง
ในบ้านมีอีก
เนี่ยเกมเนี้ยใครอะดาร์โกนี่ใครอะ โดนต้นจับเนี่ยดาร์โกนี่ใครอะดับเบิลเฮดเหรอ ถ้าเคสเดียวผมปล่อยอยู่แล้วเว้ยถ้าเป็นเคสเดียวผมไม่ออกไปช่วยด้วยผมปล่อยเลย ยังไงช่วยไม่ได้อยู่แล้วเคสเดียวอะ ยังไงไม่เอ่ยอยู่แล้วว่าตำรวจช่วยได้อยู่แล้วเคสเดียวไม่มีทางเอ่ยแน่นอนผมบอกเลย
ก๊อฟ
ครับ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนพี่
พี่ว่าไม่รู้อะแต่กูเกิดก่อนมึงแน่นอนอะ
อันนั้นก็ถูกนะ ผมว่าขังข่าวอ่ะพี่
อะไรอะ
ขังข่าวแม่ไก่
แล้วเฮียมึงมายังไงเฮียมึงอะ
เฮียเอ็กเหรอ
เออ
โอ้น่าจะเมาดีเจนซี่อยู่
อะไรวะ <laughs>
มิว
ฮัลโหลอายุธมึงรอดยังเนี่ย น่าจะเป็นอายุธอ่ะ
อาจมันแล้วมันนั้นอันนั้นแหละกลยุทธ์เขาไงอย่างที่บอกมาแล้วแต่แผนเว้ยแผนคนเราไม่เหมือนกันเว้ยว่าเขาจะเล่นยังไงอะไรยังไง
มันแคสแล้วมันน่าจะโดนดักมั้ง
มันขึ้นอยู่กับแผนเขาจริง
20ถึงป่ะ20ถึงไหม
ทีห่อเอ๋อแล้วแหละเพราะผมเอาไปขังที่สำนักงานไง
เค้กคันนี้
มาเลยมา
กูไม่รู้กูจะขึ้นกับใครเนี่ย
มีอยู่อันนึง
แต่ซาเวททรงดีกว่า
ไอ้นี่ไหมไปเอาไป
เฮ้ยเอ้ยทรงดีกว่าแต่พี่ว่าซาเวทก็ไม่หมูรอบเนี้ย เขามีโอกาสชนะเว้ยเขาไม่หมูแน่นอน พี่โดนซอมบี้โถมเหรอใช่โดนซอมบี้โถมมา นั่งทักมาด่ากูด้วยกูอย่างชอบเลย
ไอ้ มึง
ดิกมึงไม่มีวอลมึงนั่งกับใครอ่ะ
นั่งกับเค้กไงพี่
เคเอครับเค
ลองไปเหินเขาหน้าบ้านนี่ดูดีว่ามีมันไหมแค่ดูนะไม่ต้องไป
ได้เอาคนเข้าคนออกได้ ซาเวทไม่น่าถอดใจหรอกพี่ว่าเขาน่าจะมีไฟอยู่
ยินครับได้ยินพี่
เด็กโป่งเยอะ
ทำไมไม่มีใครตอบเลยอ่ะ
ก็ที่วานไงวานที่ตีกับลุงไงทักมาด่าพี่มีคนทักมาด่าพี่ด้วย ไอพี่เฉย
ๆก็เขาถามว่ามีใครได้ยินไหมในวอล
ไม่รู้เหมือนกันด่าทำไมพี่ก็ไม่รู้พี่อยากรู้เหมือนกันมาด่ากูทำไม ฮัลโหล
สักครู่ครับ
ฮัลโหล
ด้วยได้ไหมคะ
อยู่บ้านซาเวด ใช่
หนูขับรถไปทิ้งตรงนั้นแล้วหนูไปกับพี่เลย
มาเด
ส่งรถมาพี่มา
ไปให้บิลลี่กับโง่จีบกันดีกว่า บิลลี่กับไอ้โง่จีบกัน ดึงไหนไว้โง่ พี่ว่าแก๊งไหนมีโอกาสขึ้น4,000สูงสุดพี่ว่าโคอีกับอีเวนนี่แหละ เออมันมีคนอินอยู่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกเอาแบ่งกันหมดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมันก็อย่างผมเข้าใจนะคือเขาชอบพี่เอสมากไงเอาแบบว่าชอบมากๆแล้วผมไปทำตัวกลางแบบว่าเอาปืนไล่ยิงไม่ให้เขาเล่นเลยเขาคงไม่พอใจหรอกมั้งว่าไอดอลเขาหรือคนที่เขาชอบ โดนกดอะไรอย่างงี้เปล่าพี่ไม่รู้ว่า เขาคิดยังไงเหมือนกัน